โอเคครับสวัสดีครับ
อ่ะ ถามถึงงานวันนี้หน่อยครับกับ Nescafe Gold Gamma
ครับก็เป็นความลับที่ปิดมาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็
เขารู้ทั้งงานนะยกเว้น
เออ
อ๋อเหรอ
พี่แจ็ค
เออ
เขา เออเหรอจริงเหรอทุกคนรู้เหรอ
รู้สิ
รู้ได้ไงอ่ะ
หมายงานมันมีชื่อเธออยู่
โหย
พี่แจ็คเขาไม่รู้คนเดียว
ก็เออ
โอเคโอเคก็ถือว่ายังได้อยู่
นอกจากเป็นพี่แจ็ค
เออ
เออครับผม
แต่เป็น
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศงานอุ๊ย
ดีครับ
กับบรรยากาศงานวันนี้กับการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่บนเวทีกับพี่เจฟ
ก็ดีครับผมสนุกดีแล้วก็ เหมือนแบบว่าได้กลับมาเจอกันในแบบเหมือนไปเจอกันที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยแล้วงานมันยุ่งมากไม่ได้คุยมากกันก็มาแบบได้
อ่าฮะ
catch up กันหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนที่สิงคโปร์ก็วิ่งกระโดดไปกอดเขาเลย
อ่า
เออใช่ <laughs> ก็คือแบบว่าแบบไม่ได้เจอกันนานเออแล้วก็แบบว่ามันก็แบบมีความแบบเออแบบไม่ได้เจอกันนานก็มีความคิดถึงกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย
กระซิบอะไรกันบนเวทีครับพี่
อ่า
ก็คุยเรื่อง
เยอะเลย
ทั่วไปอะไรเงี้ย
moment magic บนเวที
สิงคโปร์ว่าอะไรเงี้ย เออ
moment magic บนเวทีเยอะอยู่นะ
จริงๆก็นั่นแหละครับคุยแบบบางทีเขาว่าอันนี้มันยังไงนะอะไรเงี้ยมันก็แบบตามสไตล์เขาอะไรเงี้ยเขาบางทีแบบอยากรู้ว่าความเป็น
อ่า อ่า
culture ไทยอะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าอันนี้มันใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหรืออะไรเงี้ยเออ
อืม ร่วมงานกันบ่อยๆจะมีโอกาส collab เรื่องงานเพลงกับนางไมเจฟ
อันนี้ต้องดูว่าเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าฮะ เคยมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาไหมคร่าวๆไหมว่าเอ๊ะอยากจะชวน
ครับผม จริงๆเคยมีตอนอยู่ในช่วงเอเชียอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันด้วยความที่ทั้งคู่คือยุ่งกันมากอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้
อืม
catch up กันเท่าไหร่
อ่า
แต่ต้องดูว่าเป็นยังไง
อยากซักแมทไหม
นะครับ
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมก็เกรงใจเขาเขาก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วตอนผมเพิ่งทำอัลบั้มเสร็จอาจจะแบบยังไม่มีงานเพลง
อ่า อ่า
ในช่วงนี้ก็มีเพลงที่ใกล้ปล่อยก็คือเป็นเพลงหนังเลย
อ่า
ครับผม
อ่ะ
เมื่อกี้บนเวทีจิ้นได้อีกแล้ว
แต่เมื่อกี้ภาพ moment ที่ออกมาเมื่อกี้
เออ
เอาอีกแล้วเขาชงหนักกัน
อีกแล้วเหรอ
เออเขาชง
อีกแล้วครับคุณ
จิ้นได้อีกแล้ว
เออ
คือกินกับอะไรก็อร่อยอย่าง
เออ
เออ
นี้เหรอ
ใช่เคมีสาธารณะมากเธอ
เออเป็นเคมีสาธารณะ
<laughs> ก็จริงๆก็คือให้ผมตอบยังไงอะ <laughs> ก็ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆ
อ่า
พี่แจ็คต้อง
ซิ
save อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ก็หนักดีครับ
เขินไหมแฟนคลับชงจนเข้มเลยเมื่อกี้
อ่า ชงเข้มมาก
ก็จริงๆก็ควรจริงๆในงาน
เข้ม
Nescafe ก็ควรจะชงกาแฟ
อ่าว่าแล้วตอบ
ว้าว
ครับผม
ไม่ได้
ครับผม
อ่าโอเคถามถึงเมื่อกี้พูดถึงเพลงอยู่แล้วเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
เรื่องนี้
ครับผมวิมานหนามใช่ใช่ผมก็เป็นเพลงหนึ่งที่
เรื่อง ที่มาเนี่ย
พูดได้เนาะใช่พูดได้
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอเคพูดไปแล้วแหละไม่ทันแล้วแต่ว่าก็เป็นเพลงที่แบบมีความไกลตัวจากผมออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีบรรยากาศหนังครึ่งหนึ่งมีความเป็น
อืม
Jeff Satur ครึ่งหนึ่ง
อืม
ใช่
แต่บรรยากาศหนังคือหนังยังไม่ทันฉายเลยแต่กระแสคือแรงมากเลยนะเจฟเป็นไงบ้างในฐานะนักแสดง
อ๋อแต่ โหเป็นกระแสที่แบบเราก็นึกไม่ถึงว่า เราทำงานนี้มาเป็นแบบว่า 2-3 เดือนอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบแล้วก็เขาก็เตรียมกันมาเป็นปีแล้ววันหนึ่งที่มันแบบออกมาแล้วกระแสทุกคนแบบ แบบตื่นเต้นกันทั้งๆที่มันยังไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยผมก็ไปตามดูคนที่แบบดู react หรือว่าทำ react ทำแบบช็อตต่อช็อตอะไรเงี้ยผมซึ่งเป็นช่องหนังที่ผมดูอยู่แล้วด้วยไง
อะฮะ
เออหลายๆช่องก็เลยแบบรู้สึกว่าเออตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าเออหวังว่ามันจะออกมาแบบที่ทุกคนแบบว่าเฝ้ารอกัน
อืม
อืมอย่างเพลงนี้ตั้งใจทำเพื่อหนังนี้โดยเฉพาะเลยหรือว่าทำก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นโครงที่มาก่อนหน้านี้ แต่ว่าพอดีว่ารู้สึกว่ามันสามารถเข้ากับหนังเรื่องนี้ได้ประเด็นหรือว่าการพูดเรื่องราวในเพลงต่างๆอะไรเงี้ยสามารถร้อยเรียงได้แล้วก็เราไปเพิ่มความเป็น
อา
พอความด้วยหนังมันจะมีความเป็นชนบท ความเป็นแบบว่าไกลจากตัวเมืองมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี sound บางอย่าง sound เฉพาะบางอย่างที่ปกติผมทำเจฟซาเตอร์ทำเพลงปกติไม่สามารถใส่เข้าไปได้ เพราะว่าไม่เหมาะกับบริบทของตัวเอง แต่เพลงนี้มันเหมาะกับบริบทของตัวเองมันก็เลยใส่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพลงที่แบบไกลตัวผมประมาณนึงแต่ว่าก็มีความแบบใกล้ตัวผมประมาณนึงเช่นเดียวกัน
ซาวนี่จะออกเหนือๆไหมครับ
ต้องรอดู
เออ ปล่อยออกมานิดนึงแฟนคลับชมมากว่าคุณเจฟทำถึงเวอร์
ก็ยัง
เพลงเหรอครับยังไม่ปล่อยเลย
ไม่หมายถึง
อ๋อ
teaser
โปรดิวเซอร์
ใดๆ
อ๋อ ก็ ผมอยากจะแบบทำงานแสดงชิ้นหนึ่งที่มันไกลตัวออกไปเลย เพราะว่า คือในฐานะที่เป็นศิลปินอะเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งในฐานะนักแสดงก็ควรจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวสุดๆเลย เพื่อที่เราจะได้แบบหมายถึง up level ในฐานะนักแสดงด้วยได้เรียนรู้อะไรด้วย เพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราไปเล่นน่ะเราก็รู้สึกว่าใครเสนอบทที่มันเกี่ยวกับดนตรีมาเงี้ยเราปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นนักร้องในเรื่องที่ตัวเองเล่นแล้วคือแบบเล่นมาแบบบ่อยมากคือทุกเรื่องต้องมีร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวก็เลยแบบตัดสินใจเรื่องนี้ด้วย
อยากฉีกลุค
หนังไม่ทันฉายแต่คนยกให้เจฟซาเตอร์อาจจะเป็นพระเอกหลายร้อยล้านคนใหม่ของเมืองไทยแล้วนะ
เอาแล้ว
อุ้ย
เออไม่ได้คาดหวังเรื่องนั้น แต่คาดหวังว่าสุดท้ายแล้ว พอเข้าไปในโรงแล้วอ่ะแบบได้อรรถรสได้ความมันได้ core message ของเรื่องที่พูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมมากกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ่ะอีกเพลงหนึ่งแผลเป็นพี่ตูนเพิ่งโพสต์ว่า10
อืม
ล้านวิว
10 ล้านแล้วใช่
เป็นไงคะ
ก็โอ้โห ก็ ความบอดี้สแลมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกียรติจริงๆ ทุกคนชอบเพลงนี้ แล้วก็เป็นเพลงที่ปกติผมไม่ค่อยได้มีโอกาสไป featuring กับใครศิลปินไหนเนาะแล้วก็พอทำมันแล้วมันก็ success ใน way ของมันอะไรเงี้ยกับพี่ๆบอดี้สแลมด้วยมันก็ถือเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบเราภูมิใจมากๆ
ตอนแรกกดดันไหมว่าเออเราจะทำได้สมกับความเป็นที่สแลมไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่กังวลตอนนั้นผมเป็นตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่าผมจำได้ว่าผมมาเข้าไปใน Zoom meeting แล้วก็คุยกับพี่ตูนนั่นแหละแล้วพี่ตูนก็เข้ามาในซูมแล้วผมก็เฮ้ยพี่ตูนแล้วผมลืมปิดไมค์ <laughs> แล้วเขาก็ขำกันผมก็เลยว่าเออมันเป็นความตื่นเต้นที่เราได้ร่วมงานกับไอดอลกันว่าแบบ
ฝันมันเกินไปหลายเท่าไหมคุณเพราะว่าตอนคอนเสิร์ตก็ถือว่ามันเกินฝันแล้วกับการ
เออใช่
โหแล้ว
ที่ได้ทำ
เสียงมาก
แบบสามรอบอะเล่นกัน
เออ
เออสามรอบ
สามรอบแบบโอ้โห
อืม
มันสุดจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ตัวเองไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ทำมันก็เป็นอะไรที่สนุกมาก
หลังจากนี้จะมีแจมกับใครที่แบบติดที่จะเซอร์ไพรส์
มีแจมแน่นอนแล้วก็ มีหลาย ๆ เพลงที่วางไว้ แล้วก็ เพราะว่าเพิ่งส่งอัลบั้มไปเองแล้วก็ เราก็เลยวางแผนว่าจะทำอัลบั้มหน้าเป็นยังไงเพิ่งอยู่ในโครงนั้นเองก็น่าจะมีแน่นอน
เป็นปีทองเลยเนาะปีนี้เนาะ
นะ ยิ่งกว่าทองอีก
ก็
เออ
ปีเพชรแล้วล่ะเธออะ
ใน เรื่องวิมานหนามก็เล่นตัวละครชื่อว่าทองคำ
<chuckles> อ่า
อ่า
มางาน Nescafe Gold
ก็เป็นทองคำ
ทอง
ครับผม Golden Time
เอา ทอง
อ่า relate
เออ
ครับผม
กับชีวิตจริง
เออ
แล้วก็ มีในอัลบั้มเนี่ยจะมีตั๋วทองที่สามารถรับแล้วก็ไปงาน fansign ได้มีแค่400ใบ
ๆอ๋อ
อันนี้ตั้งบังเอิญหรือตั้งใจให้มันเป็น
บังเอิญหมดเลย
เอาบังเอิญเหรอ
ใช่ ครับผม
มัน relate มาก
โอเค
อ่ะ
โอเค
ครับขอบคุณเจฟครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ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 ครับ